ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำการทำโจทย์ MATLAB Grader นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ MATLAB Grader ก็จะมีด้วยกันอยู่ สาม หัวข้อนะครับ ก็จะมีวิธีการ Euler วิธีการของฮวนนะครับ แล้วก็ วิธีการลังคัตตาอันดับ สี่ นะครับ โดยที่ โจทย์ สอง ข้อแรกเนี่ย Euler แล้วก็ฮวนเนี่ยจะเป็นโจทย์ที่ สอดคล้องกันกับที่เราทำในกันในแบบฝึกหัดนะครับ ส่วนวิธี อาร์ เค สี่ เนี่ยจะเป็นโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ ผมจะสาธิตวิธีการในการทำโจทย์ ข้อแรกนะครับ เพียงข้อเดียวนะครับโจทย์เรื่อง Euler Method นะครับ โดยที่สมการ differential equation ที่ให้มานะครับ ก็มีสมการตามนี้นะครับ แล้วก็กำหนดให้ ค่าสัมประสิทธิ์ต่างๆ เป็นเท่านี้นะครับ ให้หาค่า velocity ที่ ศูนย์ถึงยี่สิบ วินาทีที่ interval ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่ต่างจากโจทย์ในห้องเรียนก็คือตรงค่า h หรือ interval ตรงนี้นะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ให้ output ค่า variable สอง ตัวก็คืออันแรกคือ vector t ใหญ่นะครับเป็นค่า ศูนย์ถึงยี่สิบ นะครับ แล้วก็ vector v ก็คือ velocity ที่สอดคล้องตรงกันกับ vector t นะครับ ทีนี้เราเริ่มต้นนะครับในการทำโจทย์ โจทย์ได้ให้ผมได้ให้ค่า m ค่า c ค่า g มาแล้วนะครับ รวมถึงได้นิยามฟังก์ชันมาให้ด้วยนะครับ ฟังก์ชัน at t v นะครับ แล้วก็ m คูณ g ลบ cv ส่วน m ก็เรียบร้อยนะครับ นี่คือการกำหนด เป็นฟังก์ชันออกขึ้นมาเป็นใช้ inline function นะครับ แต่จริงๆเราอาจจะใช้เป็น ฟังก์ชันที่เขียนตามปกติก็ได้นะครับทำได้ทั้งสองแบบ จากนั้นเราเริ่มต้นนะครับ เราก็กำหนดค่า v เริ่มต้นนะครับ โจทย์กำหนดให้เรา ใช้ค่า v เริ่มต้นนะครับที่ v เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ให้ใช้ค่า step size h เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ t เนี่ย initialize value เราเรากำหนดในการกำหนดค่าเริ่มต้น ผมจะใช้เป็นกำหนดเป็นเวกเตอร์เปล่าๆนะครับ แล้วก็ v ก็เช่นกัน ผมก็จะกำหนดเป็น เวกเตอร์เปล่านะครับ จากนั้น ผมก็จะวน loop นะครับ for t เท่ากับ ศูนย์ ถึง h นะครับ แล้วก็ถึง ยี่สิบ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น t ก็จะรอบแรกก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ก่อนที่จะทำอะไรนะครับ ผมก็จะเก็บค่า t เอาไว้ก่อน เพราะว่าเรายังไม่เคยเก็บเลย วิธีเก็บผมก็จะเขียนเป็นเอาเวกเตอร์ t เดิม t ใหญ่เดิมที่มีมาต่อกับเวกเตอร์ t เล็กนะครับ เราก็ทำแบบนี้ เวกเตอร์ v ก็ทำเช่นกัน ก็คือเอาค่ามาเก็บนะครับ เอาค่า v v มาเก็บ จากนั้นเราจะคำนวณค่า v ใหม่นะครับ ก็คือเราจะคำนวณหา v โดยใช้สมการออยเลอร์ สมการก็คือ vi บวกหนึ่งเท่ากับ vi แต่เวลาเราเขียนโปรแกรมเราอาจจะใช้ v ตัวเดิมก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่งงสับสนซะเองนะครับ v คูณด้วย f f ก็คือฟังก์ชันนะครับ t v นะครับ แล้วก็คูณด้วย h นะครับสำหรับใน Euler เนี่ยมันมี t กับ v เดียวนะครับ เราก็สามารถคำนวณได้เลย ส่วน t เท่ากับ t บวกด้วย h แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ลองทดลองลองดูนะครับว่าเราลอง run pretest ดู เราก็จะพบว่ามันผ่านนะครับไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ โปรแกรมก็ run output ออกมาให้พอตออกมาเป็นกราฟนะครับ ระหว่าง ศูนย์ถึงยี่สิบ ก็ได้กราฟอย่างที่ เราเคยคาดหวังเอาไว้นะครับ ก็คือความเร็วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็ลู่เข้าสู่ค่าคงที่ค่าหนึ่งนะครับ ก็คือความเร็วไม่เพิ่มแล้วที่ terminal velocity นะครับ โอเค ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นการแนะนำสั้นๆนะครับ แล้วก็ให้พอมีไอเดียในการที่จะเริ่มทำได้เพียงแค่ข้อเดียวนะครับ อีกสองข้อก็ขอให้นักศึกษาไป ลองคิดลองทำดูเอาเองนะครับ